สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันอังคารที่ 8 สิงหาคม พุทธศักราช 2560 ค่ะ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท วันนี้เวลา 19:53 นาทีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายวิรไทสันติประภพผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยพร้อมคณะผู้บริหารธนาคารแห่งประเทศไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินซึ่งเป็นรายได้ส่วนต่างจากการจำหน่ายธนบัตรที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายธนบัตรที่ระลึกด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้แห่งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพร้อมบรรจุภัณฑ์ เวลา 20 นาฬิกาพระราชทานพระราชวโรกาสให้เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำต่างประเทศเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ดังนี้ 1. นายสุรศักดิ์สุภารัตน์เป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสหพันธ์สาธารณรัฐบราซิล ก่อนที่จะไปดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสหพันธ์สาธารณรัฐบราซิลนายสุรศักดิ์สุภารัตน์เคยดำรงตำแหน่งเป็นอัครราชทูตสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำสาธารณรัฐแอฟริกาใต้มาก่อน 2. นางจุฬามณีชาติสุวรรณเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกา ก่อนที่จะไปดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกานางจุฬามณีชาติสุวรรณเคยดำรงตำแหน่งเป็นอัครราชทูตคณะผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติประจำนครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกามาก่อน 3. นางสันสนีสหัสรังสีเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐโปแลนด์ ก่อนที่จะไปดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสาธารณรัฐโปแลนด์นางสันสนีสหัสรังสีเคยดำรงตำแหน่งเป็นรองอธิบดีกรมเศรษฐกิจระหว่างประเทศมาก่อน 4. นายเชิดเกียรติอัตถากรเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสหพันธ์สาธารณรัฐเคนยา ก่อนที่จะไปดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มประจำสหพันธ์สาธารณรัฐเคนยานายเชิดเกียรติอัตถากรเคยดำรงตำแหน่งเป็นรองอธิบดีกรมเอเชียตะวันออกมาก่อน จากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายณัฐวัฒน์ กฤษณามระอธิบดีกรมพิธีการทูตกระทรวงการต่างประเทศเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทในโอกาสเข้ารับตำแหน่งหน้าที่ใหม่ ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมพิธีการทูตนายณัฐวัฒน์ กฤษณามระเคยดำรงตำแหน่งเป็นอัครราชทูตสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำสหราชอาณาจักรมาก่อน
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 16:17 น.สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสในการพระราชทานเพลิงศพท่านผู้หญิงประสานสุวรรณสุวรรณรัตน์ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดเมื่อวันที่ 26 เมษายน 2560 สิริอายุ 92 ปี ในโอกาสนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสโดยเสด็จพระราชดำเนินในการนี้ด้วย ท่านผู้หญิงประสานสุวรรณสุวรรณรัตน์เป็นธิดาของหม่อมเจ้าทองเชื้อธรรมชาติทองแถมในพลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงสรรพศาสตร์สุภกิจและหม่อมเจ้าพันสิหิงทองใหญ่ในพลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมเกิดเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 2467 จบการศึกษาจากโรงเรียนเซนต์ฟรานซิสเซเวียร์คอนแวนต์ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทุติยจุลจอมเกล้าวิเศษเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2550 และเหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่ 9 ชั้นที่ 4 ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับนายพ่วงสุวรรณรัตน์อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยและปลัดกระทรวงมหาดไทยมีบุตรธิดา 5 คนซึ่งท่านผู้หญิงประสานสุวรรณได้ทำหน้าที่ภรรยาและแม่ที่ดีในการดูแลครอบครัวและอบรมเลี้ยงดูบุตรธิดาทุกคนให้ได้รับการศึกษาเล่าเรียนจนเป็นบุคลากรที่ดีของสังคมอาทิ ท่านผู้หญิงพนวดีจุฑารัตนกุลนางสนองพระโอษฐ์ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 เป็นธิดาคนที่ 1 นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นบุตรคนที่ 3 และนายพระนายสุวรรณรัตน์อดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นบุตรคนที่ 5 เวลา 17:30 นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารอเนกนิทัศน์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชประจำปีการศึกษา 2558 เป็นวันแรก ในการนี้สภามหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชได้มีมติทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญานิติศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อเฉลิมพระเกียรติและเป็นเกียรติประวัติแก่มหาวิทยาลัยตลอดจนวงการกฎหมายและนิติศาสตร์ โอกาสนี้ได้พระราชทานพระราโชวาทเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติตนปฏิบัติงานแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความว่าบัณฑิตของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชต้องถือว่ามีความตั้งใจที่มั่นคงแน่วแน่และมีความเพียรอยู่มากเพราะมหาวิทยาลัยเปิดโอกาสให้นักศึกษาเล่าเรียนได้โดยไม่ต้องเข้าเรียนในชั้นตามปกติทำให้ทุกคนต้องตั้งใจพยายามศึกษาเล่าเรียนอย่างเต็มกำลังจนประสบความสำเร็จในการศึกษาจึงขอให้บัณฑิตรักษาความตั้งใจอันแน่วแน่และความเพียรพยายามอันแน่วแน่ที่เคยช่วยให้ประสบความสำเร็จมาแล้วนี้ไว้ให้มั่นคงเพราะในการดำเนินชีวิตและปฏิบัติกิจการงานต่อไปนั้นมีปัญหาอุปสรรคคอยกีดขวางความสำเร็จยิ่งกว่าในเวลาเรียนหลายเท่านัก ความรู้ที่ได้ศึกษาเล่าเรียนมารวมทั้งความตั้งใจจริงและความเพียรพยายามไม่ย่นย่อหรือย่อท้อกับความยากลำบากทั้งปวงจะช่วยให้แต่ละคนสามารถเผชิญกับปัญหาและอุปสรรคต่างๆได้อย่างหนักแน่นมั่นคงส่งเสริมให้ชีวิตและกิจการงานดำเนินก้าวหน้าไปได้โดยสวัสดีจนบรรลุผลสำเร็จคือความเจริญมั่นคงได้ดังประสงค์ จากนั้นพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากสาขาวิชาต่างๆรวมทั้งสิ้น 3,468 คน
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา 14:07 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายอภิชัยจันทรเสนนำนายประจักษ์ตั้งคารวคุณ ประธานที่ปรึกษากลุ่มบริษัท TOA จำกัดและครอบครัว เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสมทบทุนมูลนิธิสิรินธร จากนั้นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จลงแทนพระองค์ พระราชทานพระราชวโรกาสให้นางสาวรจิตวัฒนศิลป์ประธานกรรมการแผนกวิทยาศาสตร์มูลนิธิอานันทมหิดลและนางนลินทร์นินอุบลกรรมการและเลขานุการแผนกวิทยาศาสตร์มูลนิธิอานันทมหิดลนำนายสุภชัยศรีสันติธรรมผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดลแผนกวิทยาศาสตร์ประจำปี 2559 เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อในระดับปริญญาเอกสาขาวิชาเคมีอนินทรีย์ที่สถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์สหรัฐอเมริกา
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปในการสวดพระอภิธรรมศพนายประเสริฐเวชสุกรรมานุกูล วันนี้เวลา 19:30 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปในการสวดพระอภิธรรมศพนายประเสริฐเวชสุกรรมานุกูลเป็นการส่วนพระองค์ณศาลาการประเรียนวัดปุรณาวาสเขตทวีวัฒนาซึ่งถึงแก่กรรมเนื่องจากติดเชื้อในกระแสโลหิตเมื่อวันที่ 6 สิงหาคม 2560 สิริอายุ 67 ปี นายประเสริฐเวชสุกรรมานุกูลเป็นบุตรของนายบักซงและนางสมศรีบุญบานเย็นเกิดเมื่อวันที่ 22 มกราคม 2493 จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จากโรงเรียนวัดมกุฏกษัตริยารามและกรุงเทพการบัญชีจากนั้นได้เข้าทำงานฝ่ายขายที่บริษัทสากลพันธ์จำกัดก่อนจะออกไปประกอบธุรกิจส่วนตัวต่อมาได้ไปช่วยงานบิดาที่ศาลเจ้าพ่อเสือเสาชิงช้าและเป็นผู้ริเริ่มพิธีการงานแห่ประจำปีงานเทกระจาดพิธีลอยกระทงเพื่อส่งวิญญาณซึ่งตลอดมานายประเสริฐได้ช่วยเหลือและให้คำแนะนำลูกศิษย์และศาสนิกชนในการเข้าสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในศาลเจ้าพ่อเสือรวมทั้งให้ความช่วยเหลือและบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวมมาโดยตลอดด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับนางมาลีเวชสุกรรมานุกูลมีบุตรธิดา4 คน
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงเปิดการประชุมวิชาการมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลครั้งที่ 9 วันนี้เวลา 15 นาฬิกา พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปยังศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีทรงเปิดการประชุมวิชาการมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลครั้งที่ 9 และการประชุมวิชาการนานาชาติมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลครั้งที่ 8 ในหัวข้อราชมงคลสร้างสรรค์กับนวัตกรรมที่ยั่งยืนสู่ประเทศไทย 4.0 ซึ่งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีรัตนโกสินทร์จัดขึ้นระหว่างวันที่ 8 ถึงวันที่ 9 สิงหาคมนี้เพื่อเป็นเวทีแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และเผยแพร่ผลงานวิจัยด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีสังคมศาสตร์ศิลปะและงานสร้างสรรค์ของคณาจารย์นักวิจัยนักศึกษาและผู้สนใจทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศรวมทั้งเป็นแนวทางในการสร้างเครือข่ายความร่วมมือทางวิชาการอันจะนำไปสู่การพัฒนาประเทศและสอดรับกับยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศตามแนวทาง Thailand 4.0 โอกาสนี้ทรงเปิดและทอดพระเนตรนิทรรศการแสดงผลงานวิจัยสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลทั้ง 9 แห่งอาทิรถชุดเก็บกู้ระเบิดเครื่องช่วยเดินเครื่องอัดก้อนน้ำตาลโตนดและแผ่นแปะผิวหนังจากสารสกัดใบพญายอเพื่อบรรเทาอาการทางผิวหนัง
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคช่วยเหลือราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี วันนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลตรีสุริยนต์เฉียงตะวันร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากพายุโซนร้อนตาลัสและเซินกาพัดผ่านประเทศไทยทำให้ฝนตกหนักในหลายจังหวัดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือทำให้บ้านเรือนราษฎรพืชผลทางการเกษตรและสิ่งสาธารณประโยชน์ได้รับความเสียหายและประชาชนได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากถูกน้ำท่วมฉับพลันณหอประชุมที่ว่าการอำเภอโขงเจียมจำนวน 560 ครอบครัวและที่หอประชุมโรงเรียนดอนมดแดงอำเภอดอนมดแดงจำนวน 1,121 ครอบครัวเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนในการดำรงชีพเพื่อให้ผ่านพ้นวิกฤตในครั้งนี้ไปได้ โอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเลี้ยงอาหารกลางวันแก่ราษฎรที่เดินทางไปรับถุงพระราชทานด้วยสร้างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้แก่ราษฎรเป็นอย่างยิ่ง และที่จังหวัดกาฬสินธุ์พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์โปรดให้ร้อยเอกไพบูลย์สุขเจตนีรักษาราชการผู้อำนวยการกองงานส่วนพระองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและหัวหน้าฝ่ายที่ประทับสวนแยกวังสุโขทัยเป็นผู้แทนพระองค์นำถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน 2,000 ชุดพร้อมทั้งหนังสือบทสวดมนต์ไปมอบแก่ราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยณหอประชุมโรงเรียนร่องคำอำเภอร่องคำที่หอประชุมเทศบาลตำบลค้องชัยพัฒนาอำเภอค้องชัยและที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอยางตลาดเพื่อเป็นการบรรเทาทุกข์และเป็นขวัญกำลังใจแก่ราษฎรที่ประสบภัยธรรมชาติในครั้งนี้ นอกจากนี้ได้ประทานอาหารแมวและอาหารสุนัขจำนวน 500 ถุงให้แก่ราษฎรที่มีสัตว์เลี้ยงและได้รับผลกระทบจากอุทกภัยพร้อมทั้งประทานนมอัดเม็ดและนม UHT ให้กับนักเรียนในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ด้วย
เลขาธิการพระราชวังออกรับพานพุ่มดอกไม้และเครื่องราชสักการะเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2560 เช้าวันนี้ที่ประตูพระวรุณอยู่เจนสวนจิตรลดาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายจิรายุอิสรางกูลณอยุธยาเลขาธิการพระราชวังเป็นผู้ออกรับพานพุ่มดอกไม้และเครื่องราชสักการะจำนวน 25 พานพุ่มที่คณะมูลนิธิรัฐบุรุษพลเอกเปรมติณสูลานนท์ร่วมกับสำนักงานเขตราชเทวีและสำนักงานเขตดุสิตตลอดจนข้าราชการทหารตำรวจผู้แทนโรงเรียนพ่อค้าและประชาชนในพื้นที่เชิญไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2560 เพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนและประเทศชาติมาโดยตลอด
สภากาชาดไทยเปิดโครงการรถตัดแว่นสายตาเคลื่อนที่สภากาชาดไทยเพื่อนักเรียนในชนบทเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช วันนี้ที่หอประชุมอาคารวิมลคุณากรศาลากลางจังหวัดชัยนาทนายแผนวรรณเมธีเลขาธิการสภากาชาดไทยเป็นประธานเปิดโครงการรถตัดแว่นสายตาเคลื่อนที่สภากาชาดไทยเพื่อนักเรียนในชนบทเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชโดยโครงการจะนำรถบัสขนาดใหญ่ซึ่งภายในประกอบด้วยเครื่องมือสำหรับประกอบแว่นสายตาบนรถเพื่อความสะดวกของนักเรียนเมื่อได้รับการตรวจวัดสายตาแล้วจะสามารถนำแว่นที่ประกอบบนรถไปใช้ได้ทันทีเพื่อช่วยให้นักเรียนที่มีปัญหาทางสายตาได้ใส่แว่นที่ตรงกับสายตาทำให้มองเห็นเป็นปกติไม่ขาดโอกาสทางการศึกษาทั้งยังเป็นการส่งเสริมคุณภาพชีวิตของเด็กนักเรียนให้ดีขึ้นด้วย
ประชาชนในชุมชนซอยท่าดินแดง 14 และ 16 ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจแก้ปัญหาน้ำท่วมขังและปรับภูมิทัศน์ในชุมชน ตามที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดโครงการหน่วยพระราชทานและประชาชนจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจระหว่างวันที่ 28 กรกฎาคมถึงวันที่ 3 สิงหาคม 2560 ด้วยมีพระราชประสงค์ให้ประชาชนร่วมกันทำความดีและบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2560 และถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช โดยเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคมที่ผ่านมาได้ทำกิจกรรมขุดลอกดินโคลนในคลองหลวงวารีเขตคลองสานเพื่อเปิดทางระบายน้ำให้ไหลลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาได้สะดวกขึ้นเนื่องจากคลองแห่งนี้มีเศษขยะมูลฝอยและดินโคลนเป็นจำนวนมากทำให้ตื้นเขินน้ำเน่าเสียส่งกลิ่นเหม็นเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงซึ่งเป็นพาหะของโรคโดยหน่วยงานต่างๆได้แก่สำนักพระราชวังหน่วยทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์หน่วยเฉพาะกิจ 904 กองพลที่ 1 รักษาพระองค์กองบัญชาการกองทัพไทยกองทัพบกกองทัพเรือ กองทัพอากาศสำนักงานตำรวจแห่งชาติกระทรวงมหาดไทยและกรุงเทพมหานครร่วมทำกิจกรรมกับประชาชนจิตอาสาส่งผลให้คลองหลวงวารีสะอาดสามารถระบายน้ำได้ดีขึ้นปัญหากลิ่นเน่าเหม็นที่เกิดจากน้ำเน่าเสียหมดไปทั้งมีทัศนียภาพสวยงามน่าอยู่มากยิ่งขึ้นประชาชนในชุมชนต่างซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงห่วงใยในคุณภาพชีวิตของประชาชนทุกคนพร้อมทั้งตั้งปณิธานว่าจะช่วยการดูแลรักษาคลองแห่งนี้ให้สะอาดและสวยงามตลอดไป
แต่พอมีการลอกคลองขึ้นมาเนี่ยทำให้สะอาดขึ้น การดูแลรักษาก็ดีขึ้น แล้วก็จะไม่มีไข้เลือดออกด้วยครับ พระองค์ทรงมีเมตตากับชุมชนนี้มากนะครับ มีการลอกคลองทำให้ชุมชนเป็นอยู่ที่ดี
เดี๋ยวนี้น้ำก็ไม่ท่วมแล้ว เพราะน้ำเมื่อก่อนมันน้ำท่วมนะเดี๋ยวนี้ไม่ท่วมแล้วแล้วก็ตั้งแต่มาลอกนี้รู้สึกสะอาดขยะก็ไม่มีอะไรอะไรก็ไม่มีรู้สึกดีขึ้นโอ้ย ประชาชนชาวแฟลตก็ดีใจมากฮะที่ท่าน ส่ง ทหารรักษาพระองค์มาลอก ครับประชาชนรู้สึก ซึ้งในน้ำใจของ ท่านในหลวงรัชกาลที่10มากครับที่มีความกรุณา เห็นมา ดูแลประชาชนชาวแฟลตและชาวไทยครับตามคลองต่างๆครับผม
วัดในพระองค์และประชาชนจังหวัดนครสวรรค์ร่วมบำเพ็ญกุศลถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 วันที่ 12 สิงหาคม 2560 ประชาชนชาวจังหวัดนครสวรรค์และวัดป่าสิริวัฒนวิสุทธิ์ในสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์จัดพิธีพุทธาภิเษกและเปิดฐานผ้าทิพย์พระพุทธวชรชัยบพิตรในพระนามาภิไธยสกเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและเฉลิมพระเกียรติโดยมีพลเอกเทพพงศ์ทิพยจันทร์ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานและได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 พระราชทานผ้าไตร 21 ไตรถวายแด่พระเถราจารย์ที่รับนิมนต์มาประกอบพิธีและพระราชทานพระนามาภิไธยสกประดับบนผ้าทิพย์ พระพุทธวชรชัยบพิตรมีความหมายว่าพระผู้นำชัยชนะมาด้วยความเข้มแข็งประดุจดั่งเพชรประดิษฐานอยู่บนยอดเขาโพธิสัตว์บริเวณวัดป่าสิริวัฒนวิสุทธิ์ในพระองค์มีพุทธลักษณะศิลปะสุโขทัยปางมารวิชัยขนาดหน้าตักกว้าง 9 เมตรสูง 16 เมตรภายใต้ฉัตร 7 ชั้นสร้างขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 ทรงเจริญพระชนมพรรษา 7 รอบเมื่อปี 2559 และในมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 12 สิงหาคม 2560
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ คุณธนสรอมาตยกุล และดิฉันวีรินทิรานาทองบ่อจรัสสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ